ท่านที่เกิดในราศีกุมอิทธิพลของราหูย้ายราศี ในวันที่ 24 พฤษภาคมจะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร เพราะท่านที่เกิดในราศีกุมนั้นมีดาวประจำตัวคือราหูแล้วราหูเนี่ยนะครับโคจรในตำแหน่งที่มีปัญหากับดวงชะตาของท่านเรียกได้ว่าจะแสดงฤทธิ์ก็ไม่เต็มที่มา1 ปีครึ่ง นับตั้งแต่ปลายปี 2552 จนถึงวันที่ 23 ปี 2554 หลังจากวันที่ 24 พฤษภาคม ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านที่เกิดในราศีกุมจะโคจรในตำแหน่งเป็นมหาอุดเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นราหูรับทรัพย์เป็นราหูรุ่งเรืองในรอบ 18 ปีฟันธงครับ เป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตา เพราะนั้นเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดให้กับท่านที่เกิดในราศีกุมแล้วก็จะได้รับพลังบารมีจากเทพพระราหู เพราะฉะนั้นควรหาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑหรือหาโอกาสมากราบไหว้เมืองดวงตราพระราหูเมือง12นักษัตริย์คือเมืองนครศรีธรรมราช เบื้องหลังผมนั้นเป็นองค์หลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนครศรีธรรมราช และที่สำคัญ ท่านมาที่เมืองนครศรีธรรมราชมากราบเทวดาผู้รักษาหลักเมืองเรียกว่าเทวดาหลักเมืองหรือศาลพระหลักเมืองหรือเทพหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ณนครศรีธรรมราชรอบของหลักเมืองที่เป็น สิ่งก่อสร้างก็จะเป็นดวงตาพญาราหูอันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเองนะครับผมอยากจะเรียนเชิญ ให้ท่านมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลท่านที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนเรียนหนังสืออ่านเขียนเรียนการสอบการเรียนจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมฟ้าเปิดเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค สติก็จะมาปัญญาก็จะเกิดจะได้ครูบาอาจารย์ดีๆที่จะทำให้การเรียนการศึกษาของท่านประสบความสำเร็จฟันธงครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีดังนั้นในจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เรื่องของการเรียนการสอบการชิงทุนอะไรก็ตามทีจะประสบความสำเร็จสมปรารถนาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานท่านที่เกิดในราศีกุมเนี่ยนะครับดวงชะตาก็จะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าใครตกงานจะได้งานมีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานและที่สำคัญในเรื่องของการงานเนี่ยแปลว่ามีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงานและมั่นคงเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในฐานะราชการงานเมืองหรือทำงานรัฐวิสาหกิจจะมีตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นเพราะราหูอันเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวที่โคจรไปอยู่ในเรือนการงานเพราะตัวเองจะมีงานทำและมีเกียรติมียศมีตำแหน่งมีบารมีที่สูงขึ้นเจริญขึ้นมั่นคงขึ้นฟันธงครับแปลว่าเป็นจังหวะที่ดีถ้าใครเป็นลูกน้องลูกจ้างในองค์กรหน่วยงานเจ้านายก็จะให้ความสำคัญสนับสนุนให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จมีเงินเดือนที่มากขึ้นอาจจะได้รับโบนัสเป็นของขวัญเป็นเงินเป็นบ้านเป็นรถอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีขอให้ท่านชื่นใจ และในเรื่องราวของดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนั้นในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นธุรกรรมธุรกิจการประกอบธุรกรรมทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จสามารถลงทุนได้ขยับขยายได้เพราะจากนี้ไปเนี่ยนะครับประมาณ1 ปีครึ่งดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการงานเป็นมหาอุดแล้วหลังจากนั้นอีกปีครึ่งดาวประจำตัวจะเป็นราชาโชคถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีของดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมคือดวงชะตารุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าแปลว่าเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดสำหรับชาวราศีกุมขอให้มีความตั้งใจเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระราหูไม่ว่าจะเป็นรูปภาพพระราหูไว้บูชาประจำบ้านและที่ทำงานเหรียญพระราหู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระราหูอยู่ในองค์ก็คือองค์จตุคามรามเทพทุกรุ่นที่มีดวงตาพญาราหูไว้บูชาประจำตัวแขวนติดตัวจะเป็นมงคลเสริมราศีครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานรับรองว่ารุ่งโรจน์เรื่องของการเงินท่านที่เกิดในราศีกุมจากนี้จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จะมีโชคลาภเรื่องของการงานเนี่ยจะลงล็อกลงตัว ใครที่ยังไม่มีงานทำก็จะมีงานทำและก็จะทำงานในสิ่งที่ใช่คือทั้งสุขใจทั้งสบายใจทั้งรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าแล้วก็นำมาซึ่งเงินตราคือมีเงินเป็นกอบเป็นกำมีโชคเรื่องการเงินเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคแปลว่าหาเงินได้ง่ายมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเงินมีหนี้สินก็ใช้หนี้สินหมดถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่เกื้อกูลดวงชะตาควรจะมีเหรียญองค์ พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏหรือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแขวนคอประจำตัวจะได้รวยเสริมชะตาราศีเป็นมหามงคล และใครบูชาราหูเนี่ยมักจะรวยเพราะราหูเป็นเจ้าทรัพย์ราหูเป็นผู้ที่ได้ครอบครองสมบัติในโลกนี้เป็นอุปราชของท้าวกุเวรซึ่งเป็นเจ้าทรัพย์ครับถือว่าเป็นมหามงคลนี่เป็นเคล็ดลับครับและประการสำคัญเมื่อการเงินดีมั่นคงเจริญก้าวหน้าส่งผลให้เรื่องของความรักของท่านที่เกิดในราศีกุมเนี่ยปลอดโปร่งโล่งใจสบายอกสบายใจอิทธิพลของราหูทำให้แต่งกับงานมากกว่าแต่งกับเรื่องของความรักแปลว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของงานมากกว่าความรักแปลว่าคุณสบายใจเพราะทำงานแล้วได้เงินใช้ไม่ต้องกุ้มกังวลไม่ต้องทุกข์ใจและที่สำคัญในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานมีความเจริญก้าวหน้าเรื่องของความรักก็จะมาเองครับจะมีความสุขกายสุขใจดีกว่าที่ผ่านมาสุขภาพคุณก็แข็งแรงขึ้นหายเจ็บหายป่วยหายไข้ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องช่องท้องลำไส้ตอนนี้หมดไปเหลือแต่ความสุขความเจริญหายเจ็บหายป่วยได้หมอดีรักษา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็อยากจะเรียนเชิญท่านที่เกิดในราศีกุมได้มีโอกาสมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและมากราบสักการะเทพพระหลักเมืองหรือศาลหลักเมืองเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์จะได้เป็นมหามงคลเทวดารักษาหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ครับเมื่อมากราบไหว้ที่นครศรีธรรมราชท่านจะตั้งหลักชีวิตได้แปลว่าท่านที่เกิดในราศีกุมหรือท่านที่เกิดในราศีอื่นแล้วอยากตั้งหลักได้ให้มากราบมาสักการะองค์หลักเมืองจะเป็นมงคลเสริมราศีเพราะหลักเมืองนครศรีธรรมราชจะเกี่ยวข้องกับราหูโดยตรงเห็นไหมครับด้านบนของหลักเมืองจะมีดวงตาพญาราหูอยู่ทุกทิศ และตราราหูอันนี้แหละครับผมมีบูชาอยู่หนึ่งองค์ ตาราหูแบบด้านบนนะครับผมมีบูชาอยู่หนึ่งองค์ถือว่าเป็นมหามงคลที่ได้เก็บรักษาเอาไว้นี่แหละครับถือว่าเป็นบุญญาราศีอย่าลืมนะครับมากราบสักการะองค์หลักเมืองนครศรีธรรมราชจะทำให้คุณตั้งหลักในชีวิตได้จะเป็นมงคลเสริมราศีสำหรับชาวราศีกุมและคนที่เริ่มต้นจะทำธุรกิจรวมถึงหาจตุคามรามเทพรุ่นใดก็ได้มาเสริมดวงชะตาราศีเหรียญราหูทรงครุฑอันศักดิ์สิทธิ์จะมีบุญญาฤทธิ์เสริมชะตาราศีรับรองว่าทำตามอย่างนี้ การโคจรเคลื่อนย้ายของดาวราหูในวันที่ 24 พฤษภาคมในรอบ 18 ปีราหูมหาอุดจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ